สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะแล้วก็หลายๆท่านนะคะชอบปลูกต้นไม้ท่านเคยสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะทำไมนะปลูกแล้วทำไมมันถึงไม่รอดก็คือมันตายอะค่ะเราลองมาดูนะคะสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้ตายพร้อมกับวิธีการดูแลต้นไม้แบบง่ายๆนะคะไว้เป็นเคล็ดลับในการปลูกต้นไม้ที่บ้านหรือจัดสวนของตัวเองกันนะคะข้อแรกเลยก็คือรดน้ำมากเกินไป เมื่อพูดถึงการรดน้ำบางคนอาจจะคิดว่ายิ่งรดน้ำมากยิ่งส่งผลดีกับต้นไม้หรือบางคนอาจขี้เกียจรดน้ำบ่อยๆไม่ก็กลัวว่าตัวเองจะลืมรดน้ำทีเดียวเยอะๆจนดินแฉะซึ่งจริงๆแล้วต้นไม้แต่ละสายพันธุ์ต้องการปริมาณน้ำที่แตกต่างกันอีกทั้งต้องดูปัจจัยอื่นควบคู่กันไปด้วยเช่นฤดูแสงแดดและอุณหภูมิ แม้แต่ต้นไม้บางชนิดจะชอบน้ำมากแต่หากมีน้ำขังในดินมากเกินไปก็ทำให้รากเน่าและตายได้ฉะนั้นก่อนจะเลี้ยงต้นไม้ชนิดใดก็ตามควรศึกษาข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อนเพื่อดูว่าควรดูแลอย่างไรและมีเวลามากพอที่จะดูแลต้นไม้สายพันธุ์นั้นๆหรือไม่นะคะทั้งนี้หากไม่แน่ใจว่าถึงเวลาควรรดน้ำเพิ่มหรือยังให้สังเกตจากหน้าดินนะคะถ้าหน้าดินเริ่มแห้งนะคะแล้วก็ให้ค่อยรดน้ำเพิ่มโดยเฉพาะในหน้าร้อนที่อุณหภูมิสูงแล้วค่อยลดปริมาณการรดน้ำลงในช่วงฤดูฝน เพราะว่ามีความชื้นในอากาศสูงควรเว้นระยะการรดน้ำออกไปเช่นเปลี่ยนจากการรดน้ำวันละ2ครั้งเหลือเพียงวันละ1ครั้งก็พอ 2. ใช้ดินผิดประเภทต้นไม้แต่ละชนิดใช้ดินปลูกไม่เหมือนกันบางชนิดชอบดินร่วนบางชนิดชอบดินร่วนปนทรายในขณะที่บางชนิดอย่างแคคตัสต้องใช้ดินผสมวัสดุปลูกกระบองเพชรโดยเฉพาะเช่น พีทมอสหินภูเขาไฟ หรือให้ดินระบายน้ำได้ดีแต่อย่างไรก็ตามนอกจากการเลือกดินให้เหมาะสมกับต้นไม้แล้วควรใส่ดินในกระถางปลูกในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ควรใส่จนแน่นหรือเยอะเกินไปเพราะเวลาลดน้ำจะทำให้ขังอยู่ในกระถางนานและเกิดความชื้นสูง ซึ่งจะส่งผลเกิดปัญหารากเน่าตามมาได้สามารถสังเกตได้จากตอนที่เรารดน้ำหากใช้เวลานานกว่าจะมีน้ำระบายออกมาทางก้นกระถางแสดงว่าใส่ดินแน่นเกินไปนั่นเอง 3. นะคะวางกระถางผิดที่ถึงแม้ว่าต้นไม้บางชนิด จะสามารถนำมาปลูกในบ้านได้ แต่ก็ควรหาที่วางกระถางต้นไม้ให้เหมาะสม เพราะต้นไม้ยังต้องการการสังเคราะห์แสงเพื่อการเจริญเติบโต ดังนั้นบริเวณที่วางกระถางควรมีแดดส่องถึงบ้าง หรือหากในบ้านไม่มีมุมไหนที่แดดส่องถึงเลย ก็ควรนำกระถางสลับกันไปวางที่ริมระเบียงกลางแจ้งบ้าง เช่นช่วงครึ่งเช้า เนื่องจากแดดในช่วงนี้ยังไม่ร้อนจนเกินไป หากต้นไม้ไม่ได้รับแสงในปริมาณที่เพียงพอ หรือวางในที่ที่มีแดดแรงเกินไป ก็เป็นสาเหตุทำให้ใบเขาไหม้ได้ ต้นไม้ก็อาจจะโตช้าได้ สีใบทรงไม่สวย แม้จะบำรุงด้วยปุ๋ยแล้วก็ตาม 4 นะคะ ขาดการดูแลที่เหมาะสม สำหรับต้นไม้ที่ปลูกในบ้านควรหมั่นเช็ดใบให้สะอาด เพราะหากปล่อยให้ใบเนี่ยถูกฝุ่นเกาะไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้ต้นไม้สังเคราะห์แสงได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นควรหมั่นทำความสะอาดต้นไม้อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง โดยใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดใบให้ทั่ว รวมไปถึงหมั่นเด็ดดอกไม้ หรือใบไม้ที่กำลังตายทิ้ง และคอยถอนวัชพืชออกจากกระถางด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้วัชพืชแย่งอาหารต้นไม้ และป้องกันแมลง และโรคอื่นๆที่อาจจะตามมา ข้อ 5 นะคะ ไม่ใส่ปุ๋ย แม้ต้นไม้จะได้รับแสงแดดในการสังเคราะห์แสง รวมถึงคาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน และไฮโดรเจน จากน้ำกับอากาศ ก็ยังไม่เพียงพอ เพราะต้นไม้ยังต้องการไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ไปช่วยในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับลำต้น เร่งการแตกยอดผลิใบ และการเจริญเติบโต ฉะนั้นควรใส่ปุ๋ยอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง ตามสูตรปุ๋ยที่เหมาะสมกับต้นไม้แต่ละชนิด ซึ่งบนถุงปุ๋ยจะมีสูตรบอกปริมาณธาตุอาหารไว้บนฉลากเป็นตัวเลข 3 ส่วน เช่น 20 10 5 โดยตัวแรกหมายถึงไนโตรเจน เน้นการบำรุงใบ ตัวที่ 2 คือฟอสฟอรัส ตัว P สำหรับบำรุงดอก และตัวที่ 3 ก็คือโพแทสเซียม คือ K นะคะ ใช้บำรุงผลผลิตนั่นเอง 6 นะคะ ลืมเปลี่ยนกระถาง สำหรับต้นไม้ที่ปลูกในกระถาง หลังจากปลูกไปประมาณ 1-2 ปี ก็ควรเปลี่ยนภาชนะและดินใหม่ เพราะหากปล่อยไว้จนทำให้รากม้วนขดเป็นกระจุกจนแน่นกระถาง หรืออาจจะเห็นรากต้นไม้นั้นงอกออกมาทางรูระบายน้ำ ซึ่งอาจจะทำให้ลำต้นและใบเริ่มเฉา สีซีด เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือน้ำตาล และใบร่วงมากผิดปกติ เนื่องจากรากไม่สามารถดูดซึมสารอาหารจากดินได้เต็มที่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ควรเลี่ยง เปลี่ยนกระถางในช่วงที่ต้นไม้กำลังออกดอก ก็ควรเลือกไซส์กระถางให้เหมาะสมซะกับขนาดลำต้นด้วย 7 นะคะ ไม่กำจัดแมลง นอกจากนี้ต้นไม้ที่ปลูกในบ้าน จะต้องระวังศัตรูพืช ตัวเพี้ยหนอนไร แมลงหวี่ขาวนะคะ และมดเป็นพิเศษ ส่วนมากจะอาศัยอยู่ใต้ใบและในดิน ซึ่งเจ้าของควรหมั่นเช็คและสังเกตความผิดปกติของต้นไม้ให้ดี ใบม้วนไหมหงิกงอไหม มีรอยไหม้หรือเปล่า ผิวใบเป็นปุ่มเป็นปม ใบเหลือง ลำต้นมีราดำ หากมีอาการเหล่านี้ แม้จะเป็นจุดเล็กๆ ก็ควรรีบหาวิธีป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ หากปล่อยไว้นาน ยิ่งกำจัดยากและทำให้ต้นไม้ตายในที่สุด ข้อที่ 8 นะคะ โดนสัตว์เลี้ยงป่วนนะคะ หมายความว่าบ้านนั้นมีสัตว์เลี้ยง ก็คือเจ้าของคนไหนที่มักเจอปัญหาสัตว์เลี้ยงชอบแอบมาแทะต้นไม้เล่น หรือปัดกระถางแตก สามารถป้องกันได้โดยนะคะ ใช้ขาตั้งวางกระถางให้สูงขึ้น ใช้กระถางแบบแขวน สร้างรั้วกั้นต้นไม้ วางต้นไม้ไว้ในที่ที่สัตว์เลี้ยงเข้าไม่ถึง โรยหน้าดินด้วยหินก้อนใหญ่ ป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงมาขุดคุ้ยดินเล่นนั่นเอง เปลี่ยนมาปลูกต้นไม้ที่มีกลิ่น แต่ไม่มีพิษกับสัตว์ อย่างเช่นโรสแมรี่แทนก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนำเปลือกส้ม เปลือกมะนาว ฉีกเป็นชิ้นๆ เล็กๆ โรยรอบๆโคนต้นไม้ นอกจากช่วยป้องกันสัตว์เลี้ยงได้แล้วยังกลายเป็นปุ๋ยเพิ่มแร่ธาตุในดินอีกด้วย ต้นไม้ก็ต้องการอาหารและการดูแลที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดิน แสงแดด น้ำ การให้ปุ๋ย รวมไปถึงเรื่องอื่นๆ ดังนั้นถ้าอยากเลี้ยงต้นไม้ให้รอด เจริญเติบโตสวยงาม ก็ควรศึกษาข้อมูลของต้นไม้ชนิดนั้นๆ ให้ดี ทั้งวิธีการปลูกการดูแลในเรื่องต่างๆ เช่นการรดน้ำ ปริมาณแสงแดด การใส่ปุ๋ย เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตสวยงาม ออกดอกผลิใบให้เราดูไปนานๆนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้จากกระปุก .com พักสักครู่นะคะ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติ ที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ Arty Professional Super Perfect Powder SPF 25 PA ++ แป้งขั้นเทพ แป้งผสมรองพื้น ควบคุมความมัน กันน้ำ กันเหงื่อ สีแป้งไม่เปลี่ยนระหว่างวัน ผิวหน้าเนียนสวยใส มั่นใจตลอดเช้าจรดเย็น พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดด ด้วยค่า SPF 25 PA ++ มีทั้งหมด 2 โทนสีให้เลือก สี C1 สำหรับผิวขาว และสี C2 สำหรับผิว 2 สี หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้บ้าน ราคาพิเศษ 199 บาท จากราคา 690 บาท ใกล้ที่ไหนช็อปที่นั่นนะครับ
เพราะปัญหาในช่องปากส่วนใหญ่เกิดจากการขยายตัวของแบคทีเรียที่ก่อโรค ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บปรับสมดุลในช่องปากด้วยพรีไบโอติกกำจัดแบคทีเรียตัวร้าย ขยายแบคทีเรียตัวดี ช่วยลดปัญหาในช่องปากตั้งแต่ต้นเหตุ ลดกลิ่นปากยาวนาน ลดการสะสมแบคทีเรียที่ก่อโรค ลดการสะสมคราบพลัค คราบฟันผุ และหินปูน ป้องกันฟันผุ ลดปัญหาของเหงือกอักเสบ เหงือกร่น เหงือกบวมยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียว ปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
คิดถึงน้ำเก๊กฮวยเย็นๆหน้าร้านขายยาคิดถึงลูกอมเอียแซ ใหม่ ลูกอมเก๊กฮวย หล่อฮั่งก้วย จับเลี้ยง ทุกเม็ดไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่น sugar free ติดต่อเฟซบุ๊กลูกอมเอียแซ หรือช่องทางช้อปปี้ ลาซาด้าและร้านขายยาเอียแซ
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะสำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมนะ ไฟท้ายของรถทุกคันจึงต้องมีสีแดงเสมอ หากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นทำได้ไหมนะ ลองฟังกันค่ะ 4 เหตุผลว่าทำไมไฟท้ายรถทุกคันต้องเป็นสีแดง ข้อที่1นะคะ เหตุผลที่1 ได้รับอิทธิพลมาจากรถไฟที่รับผู้โดยสารปูนๆเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นที่รถยนต์จะกลายเป็นพาหนะที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนั้น รถไฟมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการกำหนดสัญญาณไฟหรือสำหรับใช้กับพาหนะ เนื่องจากกฎการเดินรถไฟระบุว่าจะต้องมีสัญญาณไฟสีแดงติดตั้งอยู่ที่บริเวณท้ายขบวนรถไฟเสมอเพื่อความปลอดภัย จากนั้นเมื่อมีการผลิตจำหน่ายรถยนต์จนกลายเป็นที่นิยม ผู้ผลิตจึงได้นำแนวคิดเดียวกันนี้มาใช้กับรถยนต์ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ดีในระยะแรกรถยนต์จะมีไฟท้ายเพียงดวงเดียวเท่านั้น แต่ต่อมาเมื่อมีการคิดค้นและพัฒนาระบบไฟเลี้ยวแบบกระพริบได้ในช่วงยุคปี 1930 จึงได้มีการออกแบบให้มีไฟท้ายสองข้างเพื่อความชัดเจนในการแยกแยะซ้ายขวานั่นเอง 2 นะคะ สีแดงมองเห็นได้ไกลที่สุด เนื่องจากสีแดงเป็นสีที่มีความยาวคลื่นมากที่สุด อยู่ในราว 620-750 นาโนเมตร เมื่อเทียบกับอื่นๆ เช่นสีเขียวมีความยาวคลื่นอยู่ที่ 495 ถึง 570 นาโนเมตร และสีม่วงมีความยาวคลื่นเพียง 380 ถึง 450 นาโนเมตร ซึ่งคลื่นที่มีความยาวมากกว่าจะทำให้เกิดการดูดกลืนหรือกระเจิงของแสงโดยตัวกลาง ซึ่งก็คืออากาศเกิดขึ้นน้อยกว่า สีแดงจึงเป็นสีที่สามารถมองเห็นในระยะไกลได้ดีที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับสีอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อขณะฝนตกหรือมีหมอกลงจัด ซึ่งหลักการนี้ถูกนำไปใช้กับไฟบนยอดอาคารหรือเสาส่งสัญญาณ ซึ่งมีชื่อเรียกว่า obstruction light เพื่อแสดงตำแหน่งของเสาหรืออาคารที่อยู่ในแนวการบิน ป้องกันไม่ให้เครื่องบินชนสิ่งกีดขวางในเวลากลางคืนนั่นเอง 3 นะคะ สีแดงสื่อถึงอันตรายโดยธรรมชาติ ตามธรรมชาติแล้วสีแดงมักเป็นสีที่สื่อถึงภัยอันตราย เช่น พืชหรือแมลง มีพิษ หรือแม้กระทั่งสีของเลือดที่ไหลออกมาจากร่างกาย บางคนแค่เห็นเลือดก็เป็นลมแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นการใช้ไฟท้ายส่องสว่างเป็นสีแดง จะทำให้ผู้ขับขี่รถเนี่ยรู้สึกถึงอันตรายที่อยู่ข้างหน้า พร้อมที่จะชะลอความเร็วได้เสมอ หากรถคันหน้านั้นเหยียบเบรก 4 นะคะ ตามกฎหมายแล้ว ไฟท้ายต้องเป็นสีแดง กฎหมายของประเทศที่มีบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เก่าแก่อย่างสหรัฐอเมริกา มีการกำหนดให้รถยนต์ทุกคันต้องติดไฟท้ายเป็นสีแดงข้างซ้ายและข้างขวา อย่างน้อยข้างละ1ดวง โดยจะต้องมีความสูงเท่ากัน และมีระยะห่างเหมาะสม ซึ่งกฎหมายดังกล่าวสอดคล้องกับพรบจราจรทางบก พ.ศ. 2522 ของไทย ที่กำหนดให้รถทุกคันต้องมีไฟท้ายสีแดงทั้งสองข้างเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นสาเหตุนะคะว่า เอ๊ะทำไมรถยนต์ทุกคันถึงต้องมีไฟท้ายเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลนี้จากสนุก .com สำหรับท่านผู้ฟังนะคะที่ใช้เครื่องไมโครเวฟกันอยู่เป็นประจำนะคะ บางทีก็สับสนนะคะว่าเอ๊ะเมื่อใช้งานแล้วเนี่ยควรจะเปิดหรือจะปิดฝาเจ้าตัวไมโครเวฟนี้นะคะ เรามาฟังกันค่ะ ไมโครเวฟเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ใช้บ่อยในห้องครัว ช่วยให้ผู้ใช้ประหยัดเวลาและพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามคำถามของผู้ใช้หลายๆคนก็คือ หลังการใช้งานแล้วเนี่ยควรจะปิดหรือเปิดฝาของเจ้าตัวไมโครเวฟนี้ แบบไหนจะปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ดีกว่ากัน ลองมาฟังกันนะคะ เขาบอกหลังการใช้งานแล้วเนี่ยผู้ใช้หลายคนมีนิสัยชอบเปิดฝาไมโครเวฟหลังการอุ่นอาหาร ด้วยเหตุผลก็คือเพื่อระบายความร้อนให้ไมโครเวฟเย็น หรือเพื่อให้ไอน้ำภายในระเหย เนื่องจากหลังการใช้งานไมโครเวฟจะชื้น เนื่องจากไอน้ำจากความร้อนสูงที่ใช้ในการอุ่นอาหาร หลายคนจึงมักเปิดฝาตู้ไมโครเวฟเอาไว้ เพื่อให้ไอน้ำระเหยจนแห้ง ความจริงแล้วนะคะ เจ้าไมโครเวฟเนี่ยเขามีพัดลม และระบบระบายอากาศเพื่อดึงความร้อนออกมาอยู่แล้ว ดังนั้นการเปิดฝาทิ้งไว้จึงไม่จำเป็น อย่างไรก็ตาม หากการขจัดไอน้ำโดยใช้พัดลมและระบบระบายอากาศนั้นยังไม่เพียงพอ ก็สามารถใช้ผ้าแห้งทำความสะอาดด้านในเครื่องหลังการใช้งานได้ อีกทั้งการเปิดฝาเครื่องไมโครเวฟหลังจากอุ่นอาหารแล้วเนี่ยอาจจะนำไปสู่การสิ้นเปลืองพลังงาน เพราะเมื่อเปิดฝาหลอดไฟที่ติดตั้งในไมโครเวฟนั้นก็ยังคงเปิดทำงานให้แสงสว่างอยู่ตลอดเวลา หรืออีกกรณีก็คือทำให้สวิตช์ interlock ประตูนั้นเสียหายด้วย ก็ขอบคุณข้อมูลนะคะจากสนุก .com
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คิดถึงน้ำเก๊กฮวยเย็นๆหน้าร้านขายยาคิดถึงลูกอมเอี๊ยะแซ ใหม่ ลูกอมเก๊กฮวย หล่อฮั่งก้วย จับเลี้ยง ทุกเม็ดไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่น sugar free ติดต่อเฟซบุ๊กลูกอมเอี๊ยะแซ หรือช่องทางช้อปปี้ ลาซาด้า และร้านขายยาเอี๊ยะแซ
จากตำนานเล่าขานโดยชาวอียิปต์โบราณ ถึงผักสำคัญประจำถิ่น ผักโมโรเฮยะ หรือผักพระราชา สมุนไพรที่มากด้วยคุณค่า สู่การค้นคว้าและพัฒนา ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้น ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียวปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
แป้งเค้กชินเน่ Oil Free ตบทีเดียวอยู่ แป้งผสมรองพื้นที่ให้การปกปิดดีเยี่ยม ปกป้องผิวหน้าจากแสงแดด และควบคุมความมันยาวนาน 12 ชั่วโมง แป้งเค้กคุมมันในตำนานแพ็คคู่สุดคุ้ม ตลับจริงแถมฟรี refill ให้ทุกคนหน้าสวยเนียนเด้งสู้โควิด ในราคาสุดพิเศษ 199 บาท หาซื้อได้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางชินเน่ ในห้างโรบินสัน ร้านบิวตี้สเตชั่น โลตัส บิ๊กซี และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
เต่าเหยียบโลก แป้งระงับกลิ่นกายจากธรรมชาติที่มียอดขายอันดับหนึ่ง แห้งสบาย ระงับกลิ่นกายมั่นใจตลอดวัน หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัท 5 ตะขาบ ซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลา บริษัท ICC International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC ร้านขายยาสมุนไพรจีนเอียแซ ผลิตภัณฑ์ลูกอมและยาดมเอียแซ บริษัทไทยเฮิร์บเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาเต่าเหยียบโลก รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298